Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะพัตตี้ ขอให้พัดมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง ขอให้สมปรารถนาทุกประการเลย แล้วที่สำคัญพัดต้องรีบหาแฟนให้ได้เร็วๆนะ พัดจะได้ไม่ต้องมายุ่งกับจุงแฟนของเขาไง อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแน็กก็ขอให้พัดอะเป็นเพื่อนที่น่ารัก และเป็นเพื่อนที่ดีแบบนี้ตลอดไปนานๆเลยนะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ
Happy Birthday ค่ะเจ๊ขอให้เจ๊มีความสุขมากที่สุดในสี่โลกห้าโลกหกโลก แล้วก็ขอให้เจ๊สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ขอให้เจ๊ ผอมๆขอให้เจ๊หุ่น slender แล้วก็ ขอให้เจ๊เออได้แต่งงานกับโจเซฟนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวบีจะได้ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวไง <laughs> แต่บีคงอัดส้นแบบสุดๆ ใช่ปะล่ะ ก็ ขอให้เจ๊มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเลย ขอให้เจ๊รวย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 แล้วก็ แบ่งเงินมาให้บีใช้ด้วยนะคะ แบบตัวอย่างตัวอย่างทดลองทดลองเงี้ย เอามาแบ่งให้บีใช้ก่อน ค่ะ ขอให้เจ๊ happy happy นะ จุ๊บจุ๊บ
สันต์วันเกิด Happy birthday แม้ฉันจะไม่ได้เจอ แต่อยากส่งผ่านเพลงนี้ไปสุขสันต์วันเกิด Happy birthday ขอให้เธอมีความสุข เท่านั้น ฉันก็สุขใจ
ฮัลโหล ฮัลโหล สุขสันต์วันเกิดนะเจ๊ อาจจะดูเสียงวุ่นวายไปหน่อย ตอนเนี้ยเขามานั่งฉลองครบรอบสามเดือนกับอุ้ยอยู่ <laughs> ตอนนี้เขานั่งเอ่อเขานั่งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต เขาอยู่ร้านอาหารคุณเจน ตรงหน้าเขานะ มี เอ่อผัดพริกแกงหมูกรอบ แกงส้มชะอมกุ้ง มีทอดมันกุ้ง มีข้าวเปล่าสองจาน มีน้ำสองแก้ว อุ้ยนั่งอยู่ตรงข้ามเขา เขานั่งอยู่ติดกระจก ร้านข้างๆเป็นร้านขายผัก ตอนเนี้ยนะ ยังไม่ได้กินข้าวเลย กะรออวยพรเจ๊ก่อน สุขสันต์วันเกิดนะเจ๊ เท่าไหร่แล้วอะ ยี่ยี่สิบสี่ เขาก็ขอให้เจ๊นะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน มีความสุขมากๆ ที่สำคัญนะเจ๊ ขอให้เจ๊ได้ผัวฝรั่งหล่อๆรวยๆ อะไรที่เจ๊สัญญากับเขาไว้เจ๊อย่าลืมนะ แล้วเจ๊มีลูกอ่ะ เจ๊มาฝากเขาเลี้ยง เขาเลี้ยงฟรี แล้วก็ ให้กิจการของเจ๊นะ เจริญก้าวหน้าเติบโตเป็นเจ๊ใหญ่ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอาให้แซงเอาให้แซงเจ๊เล้งเลย แล้วก็ อืม ขอให้เจ๊นะ เป็นเป็นเจ๊ที่น่ารักกับเพื่อนทุกคนอย่างนี้ตลอดไป ต่อไป จะเป็นคิวของ Auiizkung เชิญค่ะ
สวัสดีครับป๊า ตอนนี้ก็โอก็บอกไปหมดแล้วว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร แต่ตอนนี้ก็ระหว่างรอก็นั่งมองว่าเมื่อไหร่โอจะกินข้าวสักที เพราะว่าตอนนี้มันเย็นหมดแล้วก็เลยก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อวยพรให้ป๊าเสร็จก่อนแล้วค่อยกิน ตอนนี้คนเยอะมากเป็นวันเสาร์ที่คนเยอะมากๆพอดีวันนี้เลิกเร็วก็เลยมาฟิลก่อน แล้วก็อยากจะอวยพรให้ป๊ามีความสุขมากๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีแบบว่าสามีฝรั่งหล่อๆก็พามานั่งด้วยกันได้นะ แล้วก็ถ้ามีลูกก็ระวังโอจะขโมยไปซะก่อนป๊าจะอดได้เจอลูกอีกตลอดกาลเลยนะรู้เปล่า แล้วก็อยากให้ ป๊าน่ารักอย่างนี้ตลอดไป นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าถึงเวลากินข้าวแล้ว
อย่าเพิ่งวางนะ เดี๋ยวเรามีต่อ
อ๋อโอบอกว่าเดี๋ยวโอมีอะไรต่ออีกนิดนึงก็ฝากความคิดถึงถึงป๊าอ่าเชิญครับ
วันเกิดปีนี้นะ ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเจ๊ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกขอให้ปกป้องคุ้มครองเจ๊และครอบครัวเจ๊ให้มีความสุข ปลอดภัย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ นะเจ๊นะ ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้ว เขาและอุ้ยขอตัวไปสวีทกันต่อนะจ๊ะ Happy Birthday จ้ะ
ขอให้สุขทั้งกาย ขอให้สุขทั้งใจ อยากจะเป็นอะไร ได้ดังใจต้องการ ขอให้ป่วยแป๊บเดียว ให้เป็นหวัดสามวัน แล้วทุกวันจากนั้น ขอให้เธอโชคดี เมื่อทำเดิน Happy Birthday บอกหน่อยทำไมต้อง Happy Birthday ว่าแล้ว ก็ Happy Birthday ขอให้สดทุกคืน ขอให้ชื่นทุกยาม อยากจะทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ ไม่ต้องใหญ่เหนือใคร ไม่ต้องเป็นเศรษฐี แต่ให้รวยความดี ขอให้มีสุขใจ